เช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ถือว่าบรรยากาศฮอตมากๆเลยนะครับ เรามีสินค้าตัวใหม่ครับผมชื่อตัว KO หรือบางท่านก็จะรู้จักเรื่องของ OK นะครับผมนะครับเดี๋ยววันนี้เรามารู้จักกับผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับเรื่องของ KO ว่าทำไมเวลามีอาการเวียนหัว หน้ามืดวูบหรือไขมันทำไม ลูกค้าตัดสินใจมาซื้อ KO ทานกันนะครับเดี๋ยวนะครับ พี่วินสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับพี่วินครับทำไมลูกค้าแต่ละท่านเวลามีการเวียนหัววูบหรือว่าบ้านหมุนส่วนใหญ่ทำไมลูกค้าถึงตัดสินใจมาซื้อ KO ทานครับพี่
จากประสบการณ์นะครับ คือด้วยตัวเองก็ทานด้วยแล้วก็ เรื่องของการที่เราไปบอกต่อครับ คือตัวเนี้ยเนื่องจากตัว KO เนี่ยไปเป็นสารสกัดธรรมชาติ 100% เลยมีความปลอดเป็นเรื่องของเคมีเนาะแต่ตัวนี้สกัดนะครับว่าการทานตัวนี้มันปลอดภัย
ครับ
100% แล้วก็ทำให้การเรียกว่าอุดตันต่างๆของเลือดหรือว่าไขมันในเลือดนะครับดีขึ้น ซึ่งตัวโดยตรงประสบการณ์ตรงตัวเองนะครับ เรื่องของเขาเรียกว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับ ซึ่งต้องทานยาคุมตลอด แล้วก็โดสการทานยาโดนปรับเพิ่มขึ้นมาจากคุณหมอนะครับ ซึ่งเนี้ยด้วยการที่ผมทานต่อเนื่องตัว KO เนี่ยวันละ 2 แคปซูลก็คือเช้า 1 แคปซูลแล้วก็ตัวก่อนนอน 1 แคปซูลเนี่ยผลก็คือเมื่อก่อนเรื่องของการนอนหลับนะครับซึ่งหลับไม่สนิท ตอนนี้สามารถทำให้การนอนหลับเราสนิทขึ้น แล้วก็ตื่นมาเรารู้สึกเราสดชื่นขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของการเรียกว่าการทานยาเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเรื่องของการทานยาความดันนะครับควบคุมความดันเนี่ยตอนนี้ลดปริมาณการทานลงแล้วก็โดยคุณหมอนะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องของตัวเขาเรียกว่าอาการต่างๆ
ครับ
ที่เคยมาลุกขึ้นมาแล้ววูบมีอาการเวียนหัวต่างๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าประทับใจเกี่ยวกับเรื่องของตัว
ครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากเกี่ยวกับ KO นี่มากก็เลยบอกต่อกับหลายๆคนแล้วก็มั่นใจครับเกี่ยวกับสินค้านี้ช่วยเราได้จริงๆครับ
อ๋อ ครับ ครับเพราะว่าของพี่วินก็คือสามารถการันตีว่าทานเองด้วยใช่ไหมครับพี่ทานเองแล้วมันเห็นผลจริง
ครับ เห็นผลจริงครับ 100% ฮะมั่นใจเพราะว่าเราเองมั่นใจเนื่องจากตัวสินค้าเราทานแล้วเห็นผลนะครับเลยกล้าบอกต่อ
โอ้สุดยอดมาก ครับของพี่วินทานไปประมาณกี่วันประมาณกี่เดือนพี่ถึงจะเห็นผลแบบชัดเจนครับพี่ส่วนใหญ่ครับ
ทานมาก็น่าจะประมาณสัก2 กล่องมั้งครับประมาณสักเดือนหนึ่งแต่ว่า อาการหายตอนไหนเราไม่รู้ไงเราไม่สังเกตอาการตัวเองจนกระทั่งเรารู้ว่าเอ้ยทำไมช่วงนี้เราลุกขึ้นง่ายเราไม่รู้สึกมีการหน้ามืดเลย
อืม
ก็เหมือนกับว่าเราบางวันผมก็ขาดยาลืมทานยาก็ไม่มีผลกับการใช้ชีวิตประจำวันนะครับก็กลับมาทานวันรุ่งขึ้นก็ปกติทุกอย่างครับผม
ครับผมก็คือ1 เดือนคือเห็นผลเนาะ
ครับผมแต่ว่าปัจจุบันยังทานอยู่นะไม่ได้เลิกนะครับผม
นะครับผม อืมครับก็หลังจากเดือนก็ยังทานอยู่ปกติเนาะแต่ว่าลดจำนวนยาในการกินใช่ไหมครับพี่
ครับผม ใช่ฮะถ้าทานบำรุงก็เหลือแค่วันละเม็ดครับก่อนนอนแค่นั้นเองครับผม
โอ้ดีครับ คือเขาไม่มีผลต่อโรคประจำตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่
ไม่มีฮะทานคู่กันได้เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของตัว KO อ่ะ คือจะบอกว่าเนื่องจากมันเรื่องตัว KO ดูแลเรื่องระบบเลือดฉะนั้นคนที่เรียกว่ามันสามารถ cover ควบคุมเรื่องหลายๆอาการเกี่ยวกับเลือดได้เลย เลยไม่ว่าเพื่อนๆที่เป็นเรื่องของ ความดัน
ครับ
สูงความดันต่ำเนี่ย มีผลในการที่ทำให้เราทานยาลดลงได้นะแต่ว่าน่าจะอยู่ในการควบคุมของแพทย์แต่ว่า อย่างเดี๋ยวจะคงมีหลายๆเคสที่ว่าความดันต่ำแล้วกลับมาเป็นปกติได้ก็มีเกล็ดเลือดต่ำก็มาเป็นปกติได้ก็มีเนื่องจากเราจะไปเพิ่มให้เลือดแดงด้วย
โอ้สุดยอดมากครับตอนนี้คือมั่นใจมากเลยใช่ไหมครับพี่วินครับ
นอกจากเคลียร์เรื่องไขมันนะครับผม อ๋อยิ่งกว่าเลยฮะเกินร้อยแน่นอนครับ
โอ้โหเกินร้อยแน่นอน
ครับผม
ได้ครับวันนี้เรามามีหลายๆท่านนะครับผมมีทั้งหมดอยู่3ท่านนะครับที่มาทำงานร่วมกันนะครับว่า KO สามารถตอบโจทย์เรื่องของอาการหน้ามืดเวียนหัวได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเดี๋ยวมารู้จักกับพี่แหววเนาะพี่แหววสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่แหววครับปกติพี่แหววกิน KO อยู่ไหมครับพี่
ทานปกติค่ะทานประจำเพราะว่าตอนแรกมีอาการ
ทำไมเลิกกิน KO พี่มีอาการยังไงครับ
ความดันต่ำแล้วก็เกล็ดเลือดไม่ค่อยดีอะค่ะ
ครับ
เคยไปบริจาคเลือดแล้วทีนี้มันบริจาคไม่ได้ค่าเลือดไม่ได้พี่ก็เลยหาทุกอย่างนั่นแหละกินทุกอย่างเลยหาอะไรที่มันบำรุงเลือดแล้ว ทางสภากาชาดเขาก็ให้มาแล้วเวลาเกล็ดเลือดต่ำเขาก็จะให้ธาตุเหล็กมาพี่กินไม่ได้เพราะว่า ท้องผูกก็จะเลี่ยงไม่กินแล้วก็ไปหาตัวอื่นที่มันมาเสริมให้เลือดเราดีขึ้นแต่ว่ามันไม่ดี
ครับ
ทีนี้พี่ก็เลยมองว่าเอ้ยเรามี KO นี่นาเราก็ลองกินดูไหมเพราะว่ามันเป็นการบำรุงเลือดเราด้วยก็เลยลองทานไปประมาณเดือนกว่าๆเนาะตัวนี้
ครับ
ประมาณเดือนเดือนกว่าๆค่ะตัวนี้ทานเช้าหนึ่งแคปซูลเย็นหนึ่งแคปซูลเลยแล้วก็วันนั้น
อืม
เดินไปเซ็นทรัลบางนาก็เลยไปเจอ รถบริจาคเลือดมาพอดีก็เลยเออจริงๆจริงๆตั้งใจจะไปซื้อของแต่พอดีเจอก็เลยอยากลองเอ้ยเราทานมาแล้วนี่ก็เลยลองดูแล้วทีเนี้ยพี่บริจาคเลือดได้พี่ก็เลยมีความมั่นใจแล้วก็เกล็ดเลือดค่าเลือดที่มันเคยต่ำอะค่ะ
ครับ อืม
มันสูงขึ้นแล้วก็อาการที่เราเคยเป็นเวียนหัวเวลาลุกจากที่นอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีขึ้นแล้วก็เฮ้ยมันหายไปตอนไหนเราก็ไม่ได้สังเกต
ครับ ครับ
นะตัวนี้ดีมากๆการันตีเลยมั่นใจ
ครับของพี่แบบทานไปประมาณกี่เดือนพี่
นะคะ ประมาณเดือนครึ่งค่ะ
เดือนครึ่งนะครับ
เดือนครึ่งนะถ้าจำไม่ผิดประมาณเดือนครึ่ง
คือ ครับหลังจากที่ บริจาคเลือดไม่ได้
ใช่ค่ะ
หลังจากกิน KO ไปประมาณ1เดือนครึ่ง
เดือนครึ่งค่ะ
ก็คือกินวันละ2แคปซูลเลยใช่ไหมครับพี่
แคปสองค่ะวันละสองแคปซูล
สามารถกลับมาบริจาคเลือด
ใช่
ได้เลยโอ้โหอันนี้คือสุดยอด
ค่าเลือดจะขึ้นค่ะเพราะว่ามันจะมี rate ของมันอยู่เนาะว่าเท่าไหร่ถึงจะบริจาคเลือดได้อันนี้ของพี่มันต่ำต่ำไปประมาณเยอะเยอะเหมือนกัน
อื ม ครับ
ค่ะตอนนี้ปกติ
ครับเพราะ KO เขาสามารถฟื้นฟูในเรื่องของการไหลเวียนของเลือดโดยตรง
มั่นใจ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ KO ย่อมาจากอะไรพี่พอทราบไหม
KO
Q Oil ไหมพี่ใช่ไหม
KO มันมี QI เป็นส่วนประกอบด้วย
ใช่ไหมพี่วินครับ Q Oil นะ
QI เป็นส่วนประกอบ
เคียวส่วนประกอบหลักๆ
อ๋อ
KO
คือเรื่องของตัว krill oil แล้วก็มี L-arginine เป็นส่วนประกอบหลักสองตัวครับ
Q Oil ครับถึงว่าสามารถช่วยในเรื่องของเลือดโดยตรงเลย
ใช่แล้วค่ะมั่นใจได้เลยค่ะ
ได้ครับ พี่แบบมั่นใจไหมครับพี่
มั่นใจมากค่ะเกินร้อยเพราะว่าตอนนี้
ตอนนี้กำลังดูอยู่ประมาณ 70กว่าท่าน
อ่าใช้อ่า <laughs> ใช้ชีวิตมั่นใจมากค่ะ
มั่นใจไหมพี่ลอง
<laughs> มั่นใจมากจริงๆค่ะการันตีเลยโอเค
โอ้โห สุดยอดมาก
โอเค KO ค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากกับสินค้าคือ
ค่ะ
KO ถ้าบางท่านบอกว่า KO โอเคคืออะไรนะครับผมตอนนี้ KO สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบโดยตรงโดยเฉพาะท่านที่มีโรคประจำตัวพี่วินใช่ไหมครับอย่างเช่นมีความดันไขมันต้องกินเลย
ครับผม
นะครับเพราะ KO สามารถตอบโจทย์ให้ตรงจุดเลยนะครับบางท่านอาจยังจะไม่รู้ว่า KO คือตัวอะไรนะครับผม นี่เลยครับเป็นตัวที่สกัดจากธรรมชาติ 100% นะครับไม่มีสารสเตียรอยด์มีอย.รับรองนะครับที่สำคัญสามารถฟื้นฟูของการไหลเวียนเลือดโดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวอีกหนึ่งท่านครับสวัสดีครับคุณแสงเพชรครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
<clears throat>
วันนี้เป็นไงบ้างคุณสายเพชรครับนะครับกับสินค้าตัว
ค่ะ
KO วันนี้
ก็คือ
การตอบรับดีมากเลยใช่ครับ
ดีมากๆเลยนะคะ ต้องขอบอกเลยนะคะว่าประทับใจ
เอาแมสออกไหม <laughs> เอาแมสออกนิดนึงครับ เนี่ย
ประทับใจในตัว KO นะคะเพราะว่า KO ค่ะเป็น ตัวที่คุณแม่ทานอยู่นะคะก็คือตอนแรกอะค่ะคุณแม่ไปตรวจเนาะแล้วพบว่าเป็นไขมันในเลือดนะคะคุณแม่ก็คือเกิดความกังวลมากเลยนะคะหลังจากที่ไปตรวจแล้วพบว่าเป็นไขมันในเลือดก็เลยลองให้คุณแม่ทานตัว KO ค่ะไป1เดือนนะคะแล้วหลังจาก1เดือนไปตรวจเลือดอะค่ะค่าเลือดของค่าไขมันที่อยู่ในเลือดอะค่ะมันลดลง ตอนนี้คุณแม่ก็ทานต่อเนื่องอยู่นะคะแล้วก็แกก็มีความกังวล ลดลงหลังจากที่ทานแล้วค่าของไขมันมันลดลงอะค่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยเกิดความประทับใจ
ครับ ส่วนใหญ่เวลาลูกค้าเขาโทรสั่งเนี่ยครับเขาก็จะถามว่ามันมีเอฟเฟกต์อะไรไหมหลังจากทาน KO ครับคุณสลายลองให้ความมั่นใจให้กับลูกค้าได้ไหมครับมีไหมครับ
ค่ะไม่มีนะคะตอนนี้ไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลย
กล้าการันตีได้เลยใช่ไหมครับ
การันตีได้เลยค่ะคนที่ทานพวกยา
อืม
ไขมันยาประจำตัวที่มีอยู่อะค่ะทานควบคู่ได้เลยเนาะตอนนี้ไม่มีผลข้างเคียงใดๆค่ะ
ครับ
เพราะว่าของเราเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100% เนาะ
ครับ
ไม่มีผลข้างเคียงค่ะ
ครับแล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าเขาสนใจอยากจะสั่งตอนนี้มันมีโปรโมชั่นอะไรหรือว่าจะส่งฟรีหรือยังไงบ้างไหมครับตอนนี้มีโปรไหม
ตัวนี้ก็จะมีโปรโมชั่นนะคะเป็น
อื ม
ชุด1เดือนนะคะ ก็
แถมตัว
แล้วก็จะมีการส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง
อืม โอ
มี
้
เซต2เดือนเซต3เดือนนะคะ
ครับผมที่คุณสลายบอกว่าชุดหนึ่งเดือนคือทานแล้วคือเห็นผลแน่นอนใช่ไหมครับ
ส่วน ใช่ค่ะการันตีได้เลยค่ะเพราะว่า
อืมเพราะว่ามันเป็นสิทธิประโยชน์ที่ลูกค้าควรได้รับเนาะได้รับส่วนลดด้วย
ค่ะเพราะว่าจากที่ดูแลลูกค้ามานะคะส่วนใหญ่ลูกค้าก็จบการรักษาที่ชุด1เดือนนะคะ
อืม
มั่นใจได้เลยเนาะ
ครับถ้าเกิดลูกค้าอยากโทรสั่งมีเบอร์ไหมครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวติดไว้ให้เนาะ
ค่ะ ค่ะก็เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ
ได้เลยครับผมกล้าพูดแบบเต็มปากเลยมั่นใจเลยใช่ไหมครับว่า KO เอาอยู่ใช่ไหม
มั่นใจเกินร้อยค่ะ 100%เลยค่ะ
โอเคได้เลย
KOOK ค่ะ
โอ้โหครับผมสุดยอดมากๆครับกับทีมงานวันนี้นะครับได้มาให้ความรู้นะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัว KO นะครับผมแล้วก็แต่ละท่านก็คือทานจริงนะครับกิน KO หมดเลย นะครับเคสนี้ประทับใจมากๆนะครับก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมอยู่ในกลุ่มของบ้านรักสุภาพโดยคุณปิยะอยู่แล้วนะครับก็สามารถทักมาสอบถามอาการว่าคุณปิยะอาการนี้ คุณแม่กินได้ไหมคุณพ่อกินได้ไหมสามารถโทรมาสอบถามก่อนได้ครับเพราะว่าต้องบอกเลยเขาว่า KO เขามีอย.รับรองอยู่แล้วนะครับที่สำคัญเลยช่วงนี้ครับผมมีโปรโมชั่นราคาพิเศษ นะครับก่อนใครเลยนะครับสามารถโทรมาปรึกษาได้หรือสอบถามได้นะครับผมอาการเวียนหัววูบหน้ามืดบ้านหมุนนะปล่อยทิ้งไว้นะเป็นสัญญาณเตือนอันตรายมากๆนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเรามีโรคประจำตัวความดันไขมันรีบโทรมาเลยนะครับปรึกษากับคุณปิยะได้เลยนะครับอยู่ใน กลุ่มของ YouTube อยู่แล้วนะครับผมพูดได้นะครับผมนะครับเอาละครับผมเดี๋ยวสำหรับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวปิยะขอให้ความรู้เบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะครับผมนะครับเห็นไหมครับ KO ครับผมเกี่ยวกับการไหลเวียนของเลือดโดยตรงเป็นนวัตกรรมการฟื้นฟูและบำรุงระบบเลือดโดยตรงนะครับสวัสดีครับผม
มัน Facebook แล้วอะไรใน YouTube
เหรอ